เลี้ยงปลาบอลลูนยังไงให้อยู่ในพื้นที่เล็กๆ ไม่ใหญ่มากเป็นกระบะขนาด 50 ลิตร 80 ลิตร 100 ลิตร ให้น้ำสะอาดคุณภาพดีอยู่เสมอ ก่อนอื่นเนี่ยน้ำจะสะอาดและคุณภาพดีเนี่ยจริงๆมันอาศัยระบบนิเวศโดยรวม เช่นในเรื่องของระบบกรองนะครับหรือว่าจุลินทรีย์ แล้วก็ออกซิเจนในน้ำถ้าเกิดอยากจะให้น้ำสะอาดเนี่ยข้อหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับคือมันเอาของเสียออกจากระบบ คือต่อให้เรามีกรองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นกรองฟองน้ำกรองนอกกรองแขวนเพื่อนๆต้องหมั่นเอาของเสียออกจากระบบของเสียคืออะไรของเสียก็คืออึปลาแล้วก็น้ำเก่า ถ้าเราหมั่นดูดอึปลาออกจากระบบบ้างเนี่ยนะครับมันก็จะไม่หนักกองจนเกินไป บางทีเนี่ยเราก็ชะล่าใจนะครับคิดว่ากองเล็กๆเนี่ยมันจะเอาอยู่บางทีกองมันเอาไม่อยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องไม่เลี้ยงปลาแน่นจนเกินไป เลี้ยงปลาให้เหมาะสมกับขนาดพื้นที่ที่เราเลี้ยงปลานะครับในปลาบอลลูนเนี่ยผมก็จะเลี้ยงอยู่ที่ประมาณขั้นต่ำสุดนะครับ3ลิตรต่อปลา1ตัวอันที่ผมแนะนำนะครับก็คือ5ลิตรต่อปลา1ตัวประมาณนี้กำลังดี เพื่อที่จะให้ปลาเนี่ยไม่แน่นจนเกินไป สมมุติว่าเพื่อนๆเลี้ยงปลาอยู่ที่ 50 ลิตรเนี่ยเลี้ยงสักประมาณ 5 ตัว 6 ตัวประมาณนี้กำลังดี อ่าง100 ลิตร เพื่อนๆเลี้ยงประมาณ 10 ตัวถึง 15 ตัวประมาณนี้ ผมว่ากำลังดีไม่แน่นจนเกินไปเรื่องของระบบกรองนะครับใช้กรองแขวนก็ได้กรองนอกก็ได้ เพื่อที่จะให้ระบบกรองที่บ้านเราเนี่ยช่วยบำบัดน้ำที่สำคัญนะครับอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าปลาบอลลูนเนี่ยเลี้ยงโดยที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ผมแนะนำอย่างนี้ว่าควรใส่ออกซิเจนให้กับปลาบอลลูนนะครับเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมีความสำคัญกับระบบย่อยอาหารของปลาระบบของการเผาผลาญนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตของปลาเนี่ยต้องอาศัยออกซิเจนในน้ำที่ค่อนข้างเพียงพอ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงปลาบอลลูนหลายตัวในอ่างเดียวกันเนี่ยแล้วออกซิเจนในน้ำไม่เพียงพอเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาระยะยาวได้ครับ